เอา ส้มตำกับบรรยากาศฝนตก เนี่ยคนกินหน้าแดงหมดแล้ว
ไม่เผ็ดเลย
ให้พร้อม <laughs> มึงเสียเสียจะบอกกู มึงเสียกูโอ้
บ่เผ็ด
บุ้ยซ้ำออยขนาดเดินน้ำพูดทำเป็นกวดมาได้
เปิดไม่ได้
ออซออีหลี เปิดน้ำมาได้ว่าสัน โอ้กวนตีนเนี่ยอย่างเดียว
ตอนอยู่คนเดียวทั้งน้ำก็ยกได้เด้
เออตอนอยู่เดี๋ยวทางหน้าก็ยกได้
เจ้าเบาทุกหวนเจ้าเบา
ว่าเพื่อนเพื่อนบ่ได้เด้อยู่อยู่ใน เสินเสียบเสินเสียบมา เอ้ยบ่ไหวนำล่ะครับ บ่ไหวอีหลีอันนี้จนไห้ หน้าแดงเบิดล่ะ ตกพริกอีหยัง เผ็ดคักเนี่ย
เผ็ดอีหลี
เออ ตำถาดตำถาด ตำละเทใส่ถาดเขาเลยตำถาด
อืมอีปู
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยปู
ใส่มายังลูกหลายเลยคุณ
อืม บ่ไหว พรุ่งนี้เมนูอะไรครับ <laughs> หมูมะนาวกับอะไรนะครับ
ผัดเผ็ดหมู
ผัดเผ็ดหมู อืม
ไม่ใช่หมูป่านะ
อืม
หมูแมคโคร
กินไปไห่ไปหน้าแดงเม็ด อู้อิสานี่ กูสั่ง ว่าเผ็ดเผ็ดหน่อย
ก็สั่งเผ็ดน้อย
อืม
แต่เขาไม่ได้อ่านไงว่าเผ็ดน้อยยังไง
อันนี้ไม่ได้สั่ง แต่ว่าหวานมาก
หวานมาก <laughs> ไม่น้ำแข็งยังไม่ละลายไง
เออ
อืม ยังกินกับอ่าตัว
ขอเพิ่มน้ำลง
<laughs> แซ่บบ่มี
อร่อย
ไม่พอพริกพริกเอาพริกอันจะล้างวันนี้นะ
อืม
มาเอามาซื้อเอามาซื้อมาให้มึงให้ก็มึงอะสามารถใส่อีกได้ อ่าไม่เผ็ดเราก็ใส่เพิ่มได้นะครับเอาใส่อีกไหม
อืม
นี่ใส่อีกอยู่หุ่นพริก
อืม
บ่ห่วงสุขภาพอันกระเพาะเจ้าของเลย กูออกหอนมาโตแล้วนี่กูมือกูจับพริก เศร้าเถิด พ่อพ่อพ่ออ่ะ
แดงไหม
ให้ละ
ดู
บ่ไหว อืม จั่วน้ำจั่ว โอ้ย
หวานเจี๊ยบ
หายเผ็ดแห้งเผ็ดเดียวตามหลัก
ต้องกินหมูหมักตาล กินอะไรที่เป็นกะทิมันถึงหายเผ็ด
โอ้โห
เรียกว่าเผ็ดกตัญญู
อันนี้มีคนละเครื่องเอาน้ำใส่
รู้ไหมรู้ว่าเขาเรียกว่า เผ็ดอยู่
โอ้ บกตันยูน้ำดอกปานเนี่ย
เผ็ดทับพอทำไม
ถึงแบนสำหรับติดเหลืองซะเนาะ โอ้โหมวน คิดปืน
เอาได้มาจากอันนั้นไง
นะครับมึงนำกันครับฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับ ช่อง Tharika Story ช่วงนี้ทาริกาไปโรงเรียนไม่ได้ถ่ายคลิป <laughs> ถ่าย อาร์ อาร์ ไปก่อน ถ่าย อาร์ อาร์ ไปก่อนนะครับ มือมือพอนเพชรบ่ มือกินน้ำแดง เอาเพชรกระเซ้าเพชรกระเซ้าคุณอ๋อย หน้าแดงวะล่ะ
ข้าวกิน
เผ็ดเกิน
เผ็ดจริงๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอุทาหรณ์ <laughs> เกือบตาย <laughs> คือหัวคอ
ตลอด ตลอดพ่อกับแม่เลย
เกือบตายว่าตอนอืม
ตลอดพ่อกับแม่
กินกินอยู่ดีๆคือหนอดพ่อกับเมียเออ
กินเผ็ดหลาย สิตาย
สิตาย <laughs> อ้าวตบท้ายด้วยแก่เพชรด้วยวุ้นตาล ลาลาดอากะทิอู้ ชอบชอบชอบเจ้า สู่ต่อสู่ต่อสู่ต่อไป เกือบตายขึ้นหอนาพ่อหาแม่อืม
อุ้ย
อืม แล้วขอปากโซ่ดิ อ้าม อ้าม
หายเผ็ดเลย
โอเคครับ
กินกะทิแล้วหายเผ็ดเลย
หาเพชรเลยล่ะครับ
อืมเห็นไหมหายไหม ดีขึ้นไหม
<laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดีขึ้นไหม